สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนมือใหม่กราฟไข่มังกรนะครับ โดยครั้งนี้นะครับจะใช้ไข่ใบใหญ่ขึ้นนะครับ โดยจะแบ่งสี่ส่วนนะครับ ไข่หนึ่งฟองแบ่งสี่ส่วน โดยใช้ใบมีดคัตเตอร์เหมือนเดิมทำความสะอาดใบมีดก่อนนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ อันนี้ใครที่โปรแล้วคงหั่นเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้เราจะหั่นสี่นะครับ อันดับแรกทำความสะอาดใบมีดเหมือนเดิมนะครับด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ใบมีดนะครับ ใบมีดเราใช้ใบมีดคัตเตอร์นะครับ เพื่อที่มันจะบางแล้วก็ทำให้สามารถหั่นแล้วไข่ไม่ช้ำนะครับวิธีการหั่นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะหั่นชิ้นหัวก่อนนะครับ เล็งตาของไข่ดีๆนะครับ อย่าไปหั่นโดนตาเขานะครับทีนี้เราก็หั่นลงไปทีเดียวเลยนะครับ ให้ขาดเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ได้ชิ้นส่วนหัวมาแล้ว ทีนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของตูดของไข่นะครับ อ่าเราก็กะไม่ให้โดนตานะครับ เล็งดีๆ แล้วก็หั่นลงไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ได้เป็นชิ้นตูดนะครับ จะได้ชิ้นหัวกับชิ้นตูดแล้ว ตรงกลางนะครับ จับหงายขึ้นมา แล้วก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับผ่าไปอีกครึ่งหนึ่งนี่นะครับ ก็จะได้ชิ้นตรงกลางอีกสองชิ้นนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับเรียบนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดมีดสักนิดนึงนะครับ ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยต่อมานะครับ เราก็เตรียมตอออกมานะครับ ตอของเราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคที่มันติดอยู่ที่ตอหรือพวกฝุ่นพวกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากเปลืองแอลกอฮอล์มาก เราก็ไปล้างน้ำเปล่าก็ได้ครับ ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ผึ่งไว้สักพักหนึ่งก่อนนำมาใช้กราฟนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจล้างแบบผมก็นี่ครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็เอาทิชชู่เช็ดหน่อยนะครับข้อดีของมันเวลาแปะธงแปะเทปนะครับ มันก็จะทำให้เทปเราแปะได้แน่นขึ้น ไม่ติดฝุ่น แล้วก็ไม่หลุดนะครับ เราก็ควรมีที่วางตอสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ปลูกไว้ในกระถางนะ มีดปาดตอนะครับเราก็ต้องเช็ดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับทุกคน เพื่อป้องกันพวกแบคทีเรียที่อยู่ที่มีดนะครับ จำไว้เลยครับถ้าเกิดเรายิ่งทำอุปกรณ์ของเราสะอาดมากเท่าไหร่นะครับโอกาสติดและโอกาสไม่เน่าก็มีสูงมากเท่านั้นครับ อ่าเวลาปาดนะครับเล็งดีๆนะครับแล้วก็ปาดทีเดียวให้ขาดเลยแบบนี้นะครับ อ่าเราดูตอของเรานะครับเห็นไหมครับ เรียบดีแล้วนะครับ เราก็นำชิ้นกราฟของเรา มาแปะนะครับ เราสามารถเลือกวางได้เลยนะครับว่าจะวางแนวไหนนะ แล้วก็เล็งให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยง เลือกตอที่มีขนาด หน้าตัดนะครับคือความกว้างเนี่ยใกล้เคียงกับชิ้นกราฟของเรานะครับ ดูจากในวิดีโอนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับชิ้นตอจะใหญ่พอดีกับหน้าตัดของตอเลย แบบนี้นะครับน้ำเลี้ยงของอท่อน้ำเลี้ยงของตอนะครับก็จะ ได้ ทั้งสองข้างของตอเลยนะครับเวลาวางชิ้นกราฟไปนะครับก็จะทับท่อน้ำเลี้ยงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ อันนี้คือการเลือกขนาดของตอที่เหมาะสมกับชิ้นกราฟครับ ทีนี้เราก็แปะเทปนะครับแปะเทปเหมือนคลิปวิดีโอที่ผมสอนไปครั้งที่แล้วเลย นะครับก็แปะชิ้นกราฟให้ติดกับตอก่อนนะครับ พอชิ้นกราฟติดกับตอแล้วนะครับคิดว่าติดดีแล้วนะครับเราก็เอาเทปนะครับ พันข้างๆด้วยนะครับเพื่อป้องกันการที่เทปหลุดขึ้นมานะครับ เพื่อป้องกันการที่เทปหลุดขึ้นมานะครับ พันไปสักสองครั้งนะครับ ตอมันสั้นนะมันจมแก้วนะครับผมขออนุญาตเอาขึ้นมาพันด้านบนเลย นะครับพันไว้นะครับกันเทปหลุดเทปเด้งนะครับ ถ้าเทปหลุดเทปเด้งมานะครับมีผลอย่างไรก็จะทำให้หัวกราฟของเรานะครับอาจจะหลุดหรืออาจจะเคลื่อน เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้นะครับผมกราฟเยอะนะครับวันนี้ผมก็จะทำสัญลักษณ์ไว้สักนิดนึงนะครับ อันนี้กราฟสี่ชิ้นนะครับผมจะเขียนเลขสี่เอาไว้นะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการเราที่เรามาอัปเดตตอนหลังนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ มาครับเดี๋ยวผม อธิบายซ้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับใครที่จำได้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ นะครับเราก็เลือกตอมานะครับ เลือกตอมาแล้วก็เช็ดทำความสะอาด เหมือนเดิมนะครับใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ นะครับเช็ดทำความสะอาดหน่อย เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ เช็ดพวกฝุ่นออกไปเพื่อการแปะเทปเทปจะได้ไม่หลุดนะครับ หรือใช้น้ำเปล่าล้างก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ผึ่งเอาไว้นะครับ รอบนี้ผมใช้ตอที่ติดรากนิดนึงนะครับเป็นตอที่ชำเอาไว้ได้สักสองอาทิตย์ นะครับเกือบเกือบสองอาทิตย์ มีดนะครับแล้วก็เช็ดเหมือนกันนะครับ เป็นมีดที่เอามาปาดตอนะเราก็เช็ดทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับ อ่าแล้วเราก็จับตอให้แน่นๆนะครับแล้วก็ใช้มือที่ถนัดปาดตอแบบนี้นะครับ เราก็ดูนะครับว่ามันเรียบไหม ถ้าเรียบโอเคแล้วนะครับเราก็ หยิบชิ้นกราฟของเราขึ้นมาแล้วก็มาแปะไว้ได้เลยนะครับ อันนี้จะกราฟเป็นชิ้นของตูดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ เราก็วางลงไปเห็นไหมครับวางให้พอดีตอเลือกตอให้พอดีกับชิ้นกราฟ นะครับจะทำให้ได้รับท่อน้ำเลี้ยงทั้งสองด้านเลยท่อน้ำเลี้ยงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับถ้าใครยังไม่รู้อยู่ตรงไหนสามารถไปย้อนดูได้ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับที่สอนมือใหม่กราฟไปนะครับ แล้วก็แปะเทปนะครับเพื่อให้ชิ้นกราฟเนี่ยติดกับตอนะครับ ให้แปะเทปลงไปสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับ เทปก็จะยึดตัวไข่มังกรนะครับติดกับตอนะครับไม่ต้องแปะแน่นมากก็ได้ครับแปะลงไปแค่คิดว่ามันตึงๆมือ นะครับคิดว่าอยู่แล้ว นะครับสัก สองถึงสาม ครั้ง พอเรามั่นใจนะครับว่าเออมันติดกับตอแล้วแหละเราก็นำเทปมาแปะพันรอบตอด้วย นะครับเพื่อไม่ให้เทปที่เราแปะชิ้นกราฟกับตอไว้เนี่ย หลุดเด้งขึ้นมานะครับ บางคนก็อาจใช้ทิชชู่รองด้วยนะครับแต่ผมไม่ใช้นะครับเทปที่ผมใช้มันไม่เหนียวมากนะครับสามารถแกะได้ง่าย นะครับแล้วก็พันไว้สักสองทบนะครับรอบๆตอหรือถ้าเพื่อนๆใช้เทปที่คุณภาพดีหน่อยนะครับแปะสักรอบหนึ่งก็ได้แล้วครับ แต่นี้เทปผมซื้อร้านยี่สิบบาทมานะครับ อ่าเราก็เขียนทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ นี่นะครับเพื่อเวลาเรามาติดตามผลจะได้ไม่งงว่าตอไหนเป็นตอไหนนะ ทีนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆดูผ่านๆไปเร็วๆเลยนะครับอีกสองอันผมจะไม่อธิบายแล้วนะถ้าใครยังไม่เข้าใจหรืองงนะครับสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะครับในสองตอกราฟแรกนะครับ สองตอกราฟหลังนี่ ขออนุญาตเพย์ภาพไปเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายวิดีโอกันนะครับจะเป็นการอัปเดตว่า ตอที่เรากราฟไปทั้งสี่ตอเป็นยังไงนะครับ อ่าเรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นหนามของเขานะครับ ส่วนหัวจะมีหนามเยอะนะครับ พอเราเอามาวางบนตอเนี่ย มันจะติดหนามนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการกราฟหัวที่เคยสอนไปแล้วนะครับ ชิ้นหัวถ้าเกิดหนามมันตำตอเนี่ย เราก็ตัดหนามทิ้งได้เลยนะครับ ตัดขอบขอบออกนะครับ ที่มันทิ่มทิ่มตอนะครับ ส่วนทางด้านบนๆนะครับ จะไม่ตัดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ เราตัดแค่ขอบๆที่มันทิ่มตอก็พอนะครับ เพื่อที่ว่าพอเวลาเรากราฟแล้วเนี่ย ชิ้นกราฟกับเนื้อตอหน้าตอเนี่ย มันจะได้แบบแนบสนิทกันนะครับ มันจะได้แบบ เออ ไม่ไปทิ่มแล้วก็ไม่ไปคานอยู่ นะครับ มันจะได้แบบชิดกัน แล้วมันจะได้ผสานเป็นชิ้นเดียวกันได้ดีขึ้นนะครับ ชิ้นกราฟก็จะติดกับตอได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็แปะเทปเหมือนเดิมเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับทั้งสี่ตอนะครับ อ่า นี่ครับสี่ตอนะครับ ก็เป็นการครับกราฟไข่มังกรนะครับหนึ่งใบนะครับสี่ชิ้นนะครับ กราฟหนึ่งใบสี่ชิ้นนะครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับ อันนี้เป็นอัปเดตนะครับ ไข่มังกรผ่าสี่นะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ อ่า อยู่ดีนะครับ ยังไม่ตาย <laughs> ชิ้นที่สามนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นที่สี่นะครับ นี่ครับ รอดทั้งสี่ตอนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมวิดีโอจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดถูกใจวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำหน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า อาชอบนะครับในช่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เอาไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำได้มากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ